สวัสดีจ้าพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชมต้นไม้ อีกหนึ่งชนิดนะคะ อยู่หน้าบ้าน กำลังออกดอกจ้ะ Dragon Tree นะคะ หรือว่า Dracaena Marginata นะคะ ออกเสียงถูกหรือไม่เนาะ ตระกูลเดียวกับยักษ์ค่ะนะคะ ยักษ์ค่ะก็จะอยู่ตรงนี้ใบ แหลมๆนี่ นี่คือยักษ์ค่ะ เป็นสายพันธุ์เดียวกันกับยักษ์ค่ะ ยักษ์ค่ะ กำลังออกดอก ออกดอกแทบทุกช่อนะคะ ช่อนี้ก็บาน ตอน เช้าๆเดี๋ยวสายๆก็เหี่ยวแล้วผึ้งมาตอม ถ้าโดนแดดก็เหี่ยวแล้ว มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ มีกลิ่นนะคะ ผึ้งกำลังมาตอม แตกกิ่งก้าน ต้นใหญ่ต้นสูงนะคะเนี่ย ลำต้นเขานู่น Dragon Tree หรือว่า ตระกูลยักษ์ค่ะนะคะ เขาก็จะเริ่มบาน แล้ว อันนี้บานแล้วก็ร่วงไปแล้ว พอผึ้งมาตอมก็ร่วงไปนะคะ ดูกลีบดอกเขาใกล้ๆ ดอกเขาก็สวยน่ารักดีนะคะ ดอกคล้ายอะไรสักอย่าง ที่กินได้นะ เหมือนดอกอะไรเนาะเคยกินอยู่ ดูก้านดูลำ กิ่งของ ลายเขาสวยเนาะ ต้นนู้น กิ่งนู้น ลายลาย นี่ก็อีกช่อนึง ออกดอกแทบทุกช่อเลย เขาจะเริ่มบานตั้งแต่ ตรงนี้ บานตั้งแต่ก้านข้างล่างเนาะ ค่อยไล่ขึ้นไปช่อ เท่าไรถึงไล่ขึ้นไปทาง ยอดบน นี่ จากนี้มา ค่อยๆบาน ค่อยๆบานแล้วก็ร่วงไป ตรงปลายก็จะร่วงบานทีหลัง เดี๋ยวก็ร่วงกลายเป็นสีน้ำตาลอันนี้บานเมื่อวาน เริ่มเหี่ยวแล้วนี่ อยู่ไม่นานนะคะช่อดอกเขาบานอยู่ไม่นาน ข้ามวันผึ้งมาตอมก็ร่วงละ ตอมน้ำหวาน Dragon tree Dracaena Marginata โอ้โหชื่อ แตกกิ่งแตก ออกดอกทุกช่อเลยนะแทบจะทุกช่อ ใบก็จะร่วงนะคะใบล่างก็จะร่วงใบกลายเป็นสีเหลืองก็จะผลัด เนี่ย เดี๋ยวก็ร่วงเลย ร่วงเต็มพื้นเนี่ย ไม่ไหวจะกวาด ต้นใหญ่นะคะ ดู ออกดอกแทบทุกช่อ มองไม่ค่อยเห็นวันนี้อากาศครึ้มๆนะคะ เดี๋ยวไปดูมุมด้านล่าง อันนี้ก็ออกดอกเหมือนกัน เนี่ยกำลังบาน เสียงผึ้งตอมมี เดี๋ยวไปดูอีกข้าง มุมด้านล่าง นี่มองด้านล่างขึ้นไปเนาะ ต้นสูงจ้ะ มืดนะคะวันนี้ฟ้าครึ้ม ฟ้าครึ้มฝน ต้นเขาก็จะ ต้นสูงใหญ่ อยู่ ทางขึ้น ออกดอกแทบทุกช่อ เดี๋ยวก็ร่วง ต้นสนนู้นก็ เมื่อวานลมแรง ไอ้ดอกเหลืองๆร่วงเต็มหมด ร่วงเต็มหลังคา ดู หลังคารถ ร่วงเต็มหมด ต้องล้างรถแล้ววันนี้ โอ้โห เต็ม ลมแรง เห็นไหมสีน้ำตาลน้ำตาลน่ะดอกเขาอะ เนาะ เนี่ย ดอกสน ส่วนนี้ก็ ออกดอก ออกดอกนะคะ สปริงอะไรอะไรก็จะออกดอก เห็นไหม โอเคนะคะ ชมต้นไม้ อีกหนึ่งชนิด Dragon tree ตระกูลเดียวกับยักษ์ค่ะ อันนั้นยักษ์ค่ะนะคะ ต้นใหญ่ๆนั้น ใบใหญ่ๆนั้นยักษ์ค่ะ มีกลิ่นหอมเล็กๆ โอเคนะคะ วันนี้ก็ พามาชมต้นไม้ ตระกูลยักษ์ค่ะ Dragon tree Dracaena Marginata ออกเสียงผิดขออภัยเด้อ ไปพบกันวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ชมดอก ดอก